หน่อยมาทำอะไร วันนี้ทำอะไร
มาเก็บมะเขือเทศจ้า
เก็บมะเขือเทศ
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน
ยังช่วงเช้ายังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนอะป้าเนอะ
ไม่ได้เก็บมันยังไม่เยอะเพิ่งเก็บลูกที่สอง
ใช่ ของป้าอะไรอะผูกเชือกเหรอป้า
เชือก
จ้าผูกเชือก
ผูกต้นเราเริ่มมันนี่ใช่ไหมโตขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมป้า
ขึ้นออก เชือกแล้วเนี่ยต้อง
ยอดมันออกเลย
มัด
ยอดมันจะออกมาข้างนอกเหมือนที่ว่า คราวที่แล้วที่ให้ดูตอนที่ พี่หน่อยทำช่วงนั้นนะคะ ที่ว่ายอดมันออกมา
ใช่ จับยอดอะแบบเดียวกับสวนนู้นเลย
ใช่แบบจับยอดใส่ที่เราเคยเห็นที่ป้าย่าเคยลง
เพราะว่า
ว่าให้ดูอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะ
เวลาเราเก็บมันจะเก็บลำบาก
อันนี้ พอเริ่มสูงขึ้นเนี่ย ยอดจะออกมาข้างนอกแล้วพอเราเดินไปเนี่ยนะ กิ่งก้านเขาจะหักโดนมากไม่ได้เลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เราเก็บใช่ไหมพี่แมว
อันนี้เก็บแล้วค่ะ พี่แมวเก็บแล้วนะคะนี่ค่ะนี่เก็บกำลังเก็บค่ะ
นี่ กำลังเริ่มนะคะ เริ่มเก็บเราเก็บ ขนาดนี้
อ่าค่ะ
สีขนาดนี้
ค่ะ
สุกมากไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะขนาดนี้ค่ะ
แล้วไปสุกเขาเองใช่ไหม
อ่าค่ะ
ใช่เอากำลังเนี้ยแล้วก็
นี่
นี่ในต้นเลยพี่มาลงนี้เลยตรงนี้เยอะเนี่ย
หามหาม
โอเคไปหน่อย
นี่นะ
นี่เยอะ
เข้าร่องไหน
เดี๋ยวพี่แมวตรงไหนแล้ว
ลงนี้หน่อยข้างนี้ เอาหน่อย
คือเราต้องชนกันนี้ใช่ไหมหน้าหลังเฮ้ยเชือกหน่อยยกขาก่อน
เนี่ยอย่างนี้ก็เอาได้เลย สีแบบนี้ สีออก
สีอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ได้เลยได้เลยต้องหามหามเดี๋ยวเขาไปสุกที่นู่น
หามเดี๋ยวไปสุกที่นู่นเอาใช่ไหม
ใช่เขาก็ไป
คือเราให้สุกเต็มที่เลยไม่ได้เลยใช่ไหมหน่อย
ไม่ได้สุกเต็มที่เนี่ยกำลังเนี้ยกำลังดี
เนี่ย
เนี่ย
กำลังดี
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูลูกใหญ่อันนี้
นี่
เนี่ยฮะ
นี่ อ๋อต้องเก็บแบบนี้
ต้องเก็บฟันด้วย ถึงจะมีราคา
ต้องเก็บแบบนี้ ใช่ไหมโหแต่ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
ถ้าว่าเก็บยากค่ะ
เนอะ
ฟันจะหลุดง่ายมาก
ต้องค่อยๆเก็บ
ต้องค่อยๆ
ที่เก็บเนี่ยต้องคนรู้นะคะ คนรู้ด้านนี้จริงๆถ้า
เนี่ยต้อง หักเงี้ย
เอาคนที่ไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์หมอเพราะว่าอาจารย์หมอจะใช้คนที่เคยทำ
อุ้ยหลุดเลยไหม เนี่ย
นะ ใหม่ๆนี่
ต้อง มีฟันเขาเรียกว่าคั่วภาคกลางเรียกคั่ว
คั่ว เหรอ
ที่นี่เรียกฟัน
ปั้น บ้านเราจะเรียกคั่ว
บ้านภาคกลางเรียกคั่วอันนี้ต้องไม่หลุดเนี่ยหลุด มันจะราคาดี
ใช่ ค่อยๆเด็ดด้วยนะ
เราก็เก็บทีละแถว
ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บ
เก็บยาก
มั่วมันต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเด็ดด้วยพูดง่ายๆว่าค่อยๆเด็ด เด็ดมั่วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมหน่อยนี่
ไม่ได้ เด็ดมั่วไม่ได้เนี่ย
แบบนี้เดี๋ยว
สวยมากเลยนะ
โอเคสวยไหมคะ นี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่
เนี่ยต้นนี้เนี่ย ดีเลยนี่มีหลายลูกอย่างนี้ก็เด็ดได้แล้วเนี่ย
เห็นไหม อย่างนี้ได้ คือเราไม่ให้งอมมากไม่ได้ใช่ป่ะต้องอยู่เรานี้แล้วเดี๋ยวไปสุกกับเขา
เนี่ย ใช่ไม่งอม เนี่ย
อีกทีหนึ่ง
อย่างอันเนี้ยเสียใช้ไม่ได้เอาไว้ ตำส้มตำในครัวได้เราก็เก็บใส่นี่เราก็เก็บใส่นี่
<laughs> เก็บไว้ แล้วแยกต่างหากไว้อันนั้น
ใช่ ถ้าเป็นเสียตูดเห็นไหมลูกสวยๆกันเลยนี่ครั้งที่สองเอง
สวยนะ นี่ครั้งสองใช่ไหม
เมื่อ4 วันก่อนนะมันยังได้น้อยกว่านี้
มัน อันนี้
พอเพิ่งเริ่มสุก
เราเริ่มครั้งที่สองใช่ป่ะคราวก่อนครั้งแรกยัง
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองน่าจะสองสามแหลกแหละวันเนี้ย
ไรย่ามาไม่ทันเขาเก็บครั้งแรกอันนี้ครั้งสอง
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกกับครั้งสองก็ไม่ต่างกันหรอก
ไม่ครั้งที่สองจะเยอะกว่า
ใช่
เนี่ยลูกสวยไหม
พูดถึง
แต่ว่าอันนี้ลูกสวยพอตอนนั้นอีกตอนนั้นส่วนแรกอ่ะมันจะลูกเล็กแล้วมันจะตูดมันจะเสียไงมันจะเล็กแค่นี้แล้วตูดเสียครั้งแรกนะ อันนั้นเราข้ามไปลูกหนึ่งเดี๋ยว
เออใช่เหลืออีกลูกนึง
เก็บข้าม
เหลืออีกลูกนึง
เก็บข้ามเก็บข้ามมองไม่เห็น
แต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้
อันนี้น่าจะเสีย
เราจะแยก
ไม่เสีย
อันไหนไม่สวยเราก็เก็บไว้ตำส้มตำเราจะไม่สวย
ไม่เสียไม่เสีย
แต่สวยอยู่ถ้าไม่สวยนะคะไม่สวยเราจะแยกอยู่แล้ว
เราต้องเก็บให้หมด เก็บก็ต้องค่อยๆเก็บด้วยเนี่ยได้
เนี่ย
ฟัน เก็บยากเลยเห็นไหม
เล็กน้อยค่อยเก็บ
นี่ฉายให้เขาดูนี่ลูกเยอะเลยเนี่ย
รีบไม่ได้นะ นี่มันออกมาข้างนอกแล้วอะ
เดี๋ยวประยงทำไง
เนี่ย อย่างนี้นะคะที่ว่าทำไมเขาถึงได้ขึงเชือกเพราะมันออกมาข้างนอกไง
ใช่ เพราะว่าเราละมาดอกก็ร่วงก็ไม่ออกแล้วก็
เดี๋ยวดอกจะร่วงเนี่ย พอขึงเชือกเพราะอะไรเพราะดึงขึ้นอย่างนี้นะดึงขึ้นอย่างนี้น่ะ
ลูก กิ่งมันจะหัก เนี่ย โยงเนี่ยเวลาเชือกมาโยงมาแล้วก็ยัดยอดเข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะโยงเชือก ใช่ใช่ ยอดเข้าไปข้างใน
แบบสวนนู้นอ่ะ
เนี่ย เขาเริ่มโตแล้วไงพอเขาเริ่มโตแล้วเป็นอย่างนี้
เนี่ย
ผมว่าทำไมเราต้องขึงเชือก
ใช่ อันนี้ต้องขึงเชือกก่อน
สูงหน่อยขึงทีสูงหน่อยขึงทีก็เพราะอย่างนี้ค่ะ ไปจะข้างในก่อนเดี๋ยวยอดหักเวลาเราเดินเก็บเนี่ย เราละแล้วดอกก็จะร่วง แล้วมะเขือเทศนี่คือว่าใจเสาะว่างั้นเนอะใช่ไหมหน่อย
ยอดก็หักด้วย เนี่ ยเดี๋ยวก็ต้องมาโยง
ใจเสาะเลยแหละ
ใช่ใช่
ค่อยๆต้องใจเย็น
เนี่ยเห็นต้นนี้ไหม หลายลูกเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บฝั่งนี้
นะเนี่ยช่วง
เก็บทีละฝั่ง
เราเก็บทีละแถวจะได้ไม่งง
แถวใช่เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
ใบที่เป็นหงิกหงิกไม่แปลกแต่กับ
แต่ลูกสวย
ลูกเยอะ กับลูกเยอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บได้นะคะที่ป้าย่า ให้ดูเนี่ยคือเก็บได้เดี๋ยวเราเอาทีละแถวเดี๋ยว
ทีละแถวเนี่ยเห็นไหม
งง เอาทีละแถว
ยอด มันออกมาหมดแล้ว
เนี่ยยอดออกอย่างเงี้ยว่าทำไม
ก็ต้องจับยัดเข้าไป
ต้ องขึงเชือกก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะยอดมันออกข้างนอก
เพราะทางเดินมันเดินไม่ได้ด้วยเวลาเขามาฉีดยาทำอะไรก็ทำยาก เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยนะยอด
เนี่ย โดนหน่อยเดียว
ออกมาข้างนอกหมดเลยเห็นไหม ก็จะได้นะ เก็บเกี่ยวนี่ไม่ใช่ว่าง่าย
ยากยาก
ยากนะคะ
ทำยาก
ถึงบอกว่าอย่าต่อราคากันเลยนะพวก
นี่ อันนี้ก็จะลูกเล็กหน่อย
นี่ มันก็ผสมผสานกันไปอะเนาะ
ไม่เดี๋ยวไปแยก
แยกบางที
เล็กใหญ่ค่ะ เนาะ จ้ะแหลกเหรอเชือก ออก เออเชือกไว้นั่นแหละ
ของ พี่แมวฝั่งนู้นนะเนี่ยพี่แมวอยู่ฝั่งนู้นแล้วหน่อยอยู่ฝั่งนี้คือแถวเดียวกันนะคะ
เนี่ยเห็นไหมละเต็มเลยยอด
แถวเดียวกันแต่คนละฝั่ง นี่ไง นี่อันนี้น่าจะได้แล้ว
เดี๋ยว
แมวน่าจะพลาดลูกนี้นี่
อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ใช่เอื้อมได้ใช่ป่ะอันนั้นได้ใช่ป่ะ
ได้
ได้ป่ะ
ได้
นั่นน่ะ แมวพลาด
ได้สองลูกเลย
เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นของแมวเพราะมัน คือว่าพูดง่ายๆว่าร่องหนึ่งมันสองแถว นะคะร่องหนึ่งเนี่ยสองแถว
เก็บทีละแถว
ต้องเอาทีละร่องแล้วทีละแถว
แต่ถ้าว่าเยอะๆเนี่ยมันจะเก็บไม่ได้เคลื่อนที่เลยถ้าเยอะๆนะ
เนี่ย เวลาเดินเนี่ยให้
ต่อต้น
FC เห็นว่าเนี่ย
แล้วเดินเนี่ย
ต้องค่อยๆเดินนะเพราะมันเนี่ยมันออกมาข้างนอกอย่างเงี้ย
ไม่เราต้องก้มดูด้วยอีก
เนี่ย ไม่ใช่ว่า เดินลากง่ายๆก็ค่อยๆเดินเพราะกิ่งมัน
เนี่ย แล้วเราต้องดูนะอันนู้นก็
เริ่มออกมาข้างนอกแล้ว
อันนู้นยายแมวก็ไม่ได้เก็บอีกนะเห็นไหมฝั่งนู้นอีกสองลูกน่ะหลง
หลง
เราต้องก้มดูอีกนะ
ไอ้แมว ของเธอหลงฝั่งนู้นน่ะ
เนี่ยสองลูกเลยจ้ะ
นั่นน่ะ
ถึง
ฝั่งเธอเอื้อมถึงอยู่
นี่
เอื้อมถึงอยู่ เอื้อมถึงอยู่เมื่อ เนี่ยเป็นแถวเนี่ยนี่ร่อง เดินมันนะพอเวลาโตแล้วออกมาอย่างเงี้ย ทำไมไปยงถึงได้ขึงเชือกนี่ไงมันออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยออกมาอย่างเงี้ยแล้วเราทำให้เราเดินลำบากเห็นไหมคะมองแทบไม่เห็นช่องเลย
เนี่ย อย่างนี้ก็เก็บ เนี่ยอย่างนี้ก็เก็บได้เลย
แล้วคนเป็นจริงนะ
ต้องก้มด้วยนะเวลามันเยอะต้
ใช่ต้องก้มดู
องนั่ง เพราะว่ามัน
เนี่ยออกมาแล้ว
จะเลย
เนี่ย ยอดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมยอดออกมาอย่างเงี้ยมา
มันต้องโยงก่อนยัดเข้าไปได้
มันเดินลำบาก
มันต้องโยงก่อน
อันนี้ต้องโยง
ไปโยงเชือกเขามาให้นั่นแล้วนะ
ต้องโยง
เนี่ยต้องโยงก่อน
เนี่ยไป ประโยงจะโยงเชือกเนี่ยเงี้ย
ยัดมันก็ยัดไม่เข้าอ่ะ
เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ไม่ขึงเชือกมันจะออกมาแบบนี้เนี่ยกิ่งจะออกมาแบบเนี้ยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย
ยัด อันนี้โยงไปแล้ว
เวลาเราเดินใช่ไหม
โยงไปสองรอบแล้วนะ
เดินแล้วเราจะไปเกี่ยวเขาแล้วยอดหักแล้วก็ดอกก็จะร่วงต้องค่อยๆถ้าคนเป็น
โยงไป คนไม่เป็นก็จับไม่ได้
ไม่ได้ หักหมด
เนี่ยเห็นไหมมันต้องมาโยงก่อนมันเข้าไม่ได้
เนี่ย
เดี๋ยวเราไป ร่องอื่น <laughs> อันนี้
แต่ร่องนี้รู้สึกว่า มันไอ้นี่ มันยื่นออกมาเยอะเนอะ
อุปสรรค เดี๋ยวให้เขามาโยงก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแกมาร่องนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปไล่ ร่องโน้นอันนี้มันเข้ายากนะ
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม ละ
แต่ลูกใหญ่มากนะคะเนี่ย
ใหญ่
ลูกใหญ่มากเลย ไอ้ย่าต้องค่อยๆเดินเพราะว่าเดี๋ยวไปโดน
ลื่น
กิ่งเขา นะ เนี่ยเห็นไหมฮะลูก
เนี่ย
เนี่ยลูกสวยมากเนี่ย
ฉายเข้าไปดูเนี่ยก้มลงมา
นี่ ไหน
ก้มมาดูเนี่ย
อันนี้เสียเหรอนี่ไงหน่อย
ฮะ
นี่
เสีย
ยัง มาทำน้ำตำได้
อ๋อฟันหลุดไม่เป็นไรี่
น เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปญาติได้ดู
นี่ นี่
นี่
นี่ต้องเก็บมีฟันนี้ พอเก็บ จะโดนมือหลุดโดนมือหลุดเก็บยาก
นี่เห็นไหม
เนี่ย อ่ะหลุดเลย
เนี่ย ค่อยๆนะคะค่อยๆเก็บ เราจะ พวกมะเขือเทศเนี่ยคือว่าจะมาเก็บทีเดียวรวดไม่ได้
สวยมาก ไม่ได้
นะไม่งั้นเน่าหมด
คนไม่เป็นก็เก็บไม่ได้
เพราะว่าลูก
นี่ไงมานี่เลยเพราะว่าหนูจะไปไล่อันนู้นอันนี้มันรก
ออกแต่ละพวง นะ
เนี่ยเธอมางี้เลย
แต่ละพวงลูกจะไม่เล่นกัน เพราะว่า คล้ายๆว่าสุกไม่เท่ากัน
สุกไม่เท่ากันสุกเรื่อยๆ
ใช่ต้องค่อยๆเก็บ จะให้มาเก็บทีเดียวรวด ทีเดียวหมดต้นไม่ไปไม่ได้นะคะ
ไม่ ถ้าว่าเยอะๆเก็บทุกวันทุกเช้า
ต้องค่อยๆ ใช่
สวนนู้นน่ะ
แต่เนี่ยลูกเนี้ยได้อยู่นะ หน่อยนี่
หามก็ได้เลยได้
เนี่ย แต่ลูกไม่สวยเดี๋ยวเราไว้ตำตูดมัน
อันนี้ใช้ไม่ได้ตูดเสีย
ไว้ตำไง
ก็ไว้ในครัวไงเนี่ยอันนี้
นี่ข้างหน้าหน่อยอันหนึ่งนั่นแหละ
ระวังลื่นนะจ๊ะ
โอ้โหแฉะเลยคันนี้
จะปล่อยน้ำ
เขาเดินง่ายเพราะเขาใส่เท้าบูทนะ
ปล่อยน้ำ
ไปย่าต้องใช้แบบ
นี่ก็ยังไม่อยู่เลยคือ
เดินยากหน่อยเพราะเราใส่รองเท้าเตะ
อันสูง มันลื่น
มันเลื่อน เท้าแตะเท้าแตะ
อ่ะพี่แมวล็อกนะเดี๋ยวเราไปล่องโน้นที่ไม่มีอุปสรรค
เดี๋ยว
สมจิตเก็บอยู่เหรอ
แป๊บหนึ่ง
เก็บมาหมดยัง
ค่อยๆเดิน
กำลัง งั้นถอยก่อนสไลด์สด
เนี่ย
อ่ะออกก่อน สมจิตเอาไปแล้วสมจิตไปตรงนี้นี่มานี่เลย
หน่อย ฝั่งนี้นะ หน่อยฝั่งนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ FC
เดี๋ยวอันนี้หลงเลย
เขาอะใส่รองเท้าบูทอะเขาเดินง่ายนะแต่ว่าย่าเดินยากนะ ว่าใส่อีแตะ
นี่
ใส่อีแตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว
เนี่ย
มีตะไคร่แยะ
ฉันลื่นนะหมอไม่รับเย็บนะบอกให้
มาเลย แต่สมจิตมางี้มาฝั่งตรงข้ามพี่นี่
เนี่ยนี่ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ได้ใช่ป่ะหน่อยนู่นน่ะ
ได้
นู่นน่ะ
อันนี้ลูกเล็ก เดี๋ยวเขาไปแยก
เดี๋ยวเขาไปคัดเอา
นี่เห็นไหมสวยๆนี่ก็เตรียมกรรไกรมาเนี่ยเผื่อว่า
เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ทีมดิ น
ตัดยากี่
ให้ดูก่อน นะคะ
ลูกสวย
นี่ลูกสวย เดี๋ยวเขาไปคัดนะคะ
เนี่ย ประทัดเล็กใหญ่
ใหญ่กับเล็ก ไม่ใช่ว่าขนาดเดียวเพราะว่า
ส่งคนละราคา
เล็กไม่เก็บไม่เก็บก็ไม่ได้เพราะว่า
เนี่ยลูกจิ๋ว นี่
สุกแล้ว
ประมาณ 4-5 วันแต่ถ้าว่าถึงช่วงชุกๆนะ
ใช่
ช่วงสุกอ่ะเก็บทุกวันทุกเช้าอ่ะ ส่วนนู้นอ่ะ
แต่ก็จริงเลยนะวันนี้มันสุกแล้วนะ
อันนี้เขาเริ่มไง เริ่ม นี่ทำจิตนี่ฝั่งตรงข้ามพี่
ฝั่งนู้นนะพี่เดินไปเดินกลับไปเดินกลับไปแถวนู้น
จ้ะจ้ะ อันนั้นหลง
เดินกลับไปแถว
หลงลูกนึงอ๋อยังยายแมวยังมาไม่ถึงวะ
ยังแมวยังไม่ถึงฝั่งนี้
ยายแมว
เนี่ย
ตรงนี้นี่เหรอ
เก็บอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าง่ายนะคะยากนะคะ
ยาก
เก็บยากค่ะ
บางคนเป็นบางคนเป็นด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเสียก็ไม่ได้
เก็บยากด้วย เนี่ย ชลาอันนี้ใช้ไม่ได้ ทิ้งเลยอย่างนี้ เนี่ยมันต้องเอา
เนี่ยมันต้องค่อยๆไม่ใช่ว่าง่ายนะคะกว่าจะได้
เนี่ยเสียใช้ไม่ได้
เก็บไปขายโอ้โห
ใช้ไม่ได้
ต้องใช้ขั้วด้วย
เห็นป่ะเมื่อกี้ใช้ไม่ได้ ตูดเน่า
เนี่ย
มันโดนฝนไง
โอเค
พอเก็บแล้วนะลูกจะสวยมากเลย
ลูกหนูที่เก็บไปนู้น
นี่นี่นี่
ไหนอะต้นจี๊ดมานี่เดไปอะไรสองคนมานี่หลังตูดพี่นี่
ไปแถบนู้นไป ตรงจิ๊ดไปแถบนู้นนะคะ
คุณจิ๊ก
หามอันนี้หาม
ก็เป็นผู้ป่วยใหม่ก็เริ่มเก่งขึ้นแล้ว ได้วิชา
นี่
ได้วิชาไปนี่นี่
ว่าตำอันนี้
อาจารย์สอน
น่าเป็นกระรอก
กิน ซะแล้วเละไม่ได้
กินซะแล้ว กินตูดซะแล้ว
เหลือไม่เหลือให้กินนะ นี่ต้นนี้ได้เยอะเนี่ย
นี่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 ตัวนี้เป็นพวงเลยเดี๋ยวได้ดูนี่นี่
เป็นพวงนะ อ่ะ เนี่ยนะ
นี่นอนนอนนอนจะเก็บแบบนี้นะคะ
นี่ต้องหันไปงี้
เก็บแบบนี้ ค่อยๆต้องเป็นด้วยนะคะ
ต้อง
ไม่ใช่ตัดแต่ดึง ตึกตักตึกตัก
โอ้
ไม่ได้แล้วกิ่งนี้ไม่ได้แล้ว
ดึงได้อ่อนไปไม่ได้แล้วหักแล้วไม่เป็นไร
เนี่ย
หลายลูก
นะ นี่นะนุ่งหน่อยสองลูก หน่อยสองลูก ได้ยังแมวสองลูก อีกสามลูก ข้างหน้าอีกลูกนึง นั่นแหละข้างบนอีกลูกนึง ข้างบนอีกลูกนึงได้ นะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละ
เก็บยากนะคะ ไม่เก็บง่ายๆ
เฮ้ยแต่ลูกนี้สวยว่ะ เดี๋ยวไอ้ลูกเนี้ย ลูกไม่เป็นงี้วะ
อ๋อประหลัดขิก
เฮ้ย
มันจะมีคือส่วนนั้นน่ะอันนี้เรียกประหลัดขิก
เดี๋ยวเดี๋ยว แหมเหมือนประหลัดขิกเลยอันนี้
อันนี้มันร่วง
โอ้โหสวยสวย
ตอนนั้นเจอแล้วก็มีเหมือนอีปิด้วยนะ
เหรอมีป่ะ เฮ้ยบ้าดิ
มีแบบนี้ตอนนั้นได้สองอันหมอไปทำอะไรสด
เดี๋ยว เหรอ
ส่วนนู้น
เออเออโอเคไว้ใส่ถังไว้
ไอ้นี่เป็น แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ
ใส่ถังไว้ รูปร่างแปลกๆแฮะ
รูปร่างแปลกๆมันแหละ เนี่ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เลยเนี่ยต้อง
มะเขือเทศเราก็ไม่เว้นครับ นี่ต้องค่อยๆอย่างนี้
หักอย่างนี้
ไม่ใช่ง่ายนะคะ ถึงบอกว่าอย่าต่อกันเลยนะ
เก็บไม่
เห็นราคาเนี่ยเราส่งเข้าไปอย่างถูกเลยเนอะเขาไปขายอีกราคาหนึ่งใช่ไหม
เนี่ ย ใช่
เนี่ยลูกใหญ่ๆมากเลยนี่ลูกเห็นไหมคะเนี่ยนี่ลูก
ถ้าตอนนี้นะ ตอนนี้ราคาโอเคอยู่นะ
นี่ลูก ราคาโอเคอยู่ใช่ไหมตอนนี้
27หรือ30เนี่ยประมาณนี้ โลนึง
นู่นทางนู้นบานเลย
นี่
นี่ นี่ นี่
เนี่ยเห็นไหมละกระดินอีก
อันนี้นั่งเลยเนี่ยเราต้องนั่งอย่างนี้นะคะ
ต้องนั่ง
เนี่ยตรงหน้ายายแมวอ่ะบานเลย
เนี่ย เนี่ย
ฝั่งยายแมวอ่ะ
เนี่ยเก็บ
เนี่ยได้หมดเลยนะคะเนี่ยที่หน่อยเด็ด นี่ ได้หมดเลย นี่ ไม่ใช่ว่าจะเดินพุดพัดพุดพัด
ไม่ได้
ค่อยๆเดินอีก
ต้องก้มลงอีก
กิ่งต้องค่อยๆก้มต้องพูดไงอ่ะ
โน่นี่ ลูกนี้
คำว่ามะเขือเทศต้องนอบน้อมสักนิดนึงนะต้องให้ความเคารพต้องก้ม
ก้มต้องดู
คำว่ามะเขือเทศอะนะ
ถ้าไม่ดูไม่หมดก็
คำว่ามะเขือเทศต้องค่อยๆก้มนะคะ ต้องนอบน้อมเขานิดนึงนะ ไม่คารวะก็ไม่ได้ใช่ไหม มะเขือเทศเนี่ยต้องนอบน้อม
มีใครขึ้นไปนั่นยัง
นอบน้อมถ่อมตนหน่อย
เดี๋ยวเราก็ดูตรงนี้เราก็ไปดูขั้นตอนคัดแยก
สมชื่อคำว่ามะเขือเทศจริงๆนะเทศ ต้องให้ความเคารพและนอบน้อมหน่อย นะมะเขือเทศ
อย่าแมวอย่าลืมทางด้านนั้นนะ น่ะ
เวลา
ตรงเนี้ย
เราใกล้โละต้นอาจารย์หมอจะให้เรามาเก็บแล้วเราก็มาทำน้ำพริกอ่องนะคะ FC อร่อยมากเลย
อร่อยเมื่อก่อนมาอยู่ปีแรกอ่ะยังไม่เข้าสวนนะ
เนอะน้ำพริกอ่อง ใส่ ไก่สับก็ได้หมูสับก็ได้
เขาทำน้ำพริกอ่องกับปลาเดาทุกวันเลยนะ
เหรอ
อร่อยมาก
นี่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 สวยนี่นี่อย่างที่หน่อยเด็ด
เพียบเลย
แล้วค่อยๆเด็ดนะคะไม่ใช่เด็ด
เยอะแยะ
พรวดพลาดพรวดพลาดนะคะถึงบอกว่ายากเวลาเก็บ
โอ้
เด็ดเหมือนน้ำ
ค่อยๆเก็บด้วย
เด็ดแบบเหมือนแอปเปิ้ลเลย
ต้องให้มีขั้วมีอะไรเวลาเราส่งเขาราคาก็ไม่ตกเราจะไปดึงพรวดพลาด กระชากดึงไม่ได้หักหมดทั้งกิ่งเลยถ้าเก็บไม่เป็นไม่ได้เลยจะหมอจะเอาคนที่รู้
ไม่ได้ เก็บไม่เป็นนี่ไม่ได้เลยต้อง อันนี้ขนาดเก็บเป็นยังหลุดเลย ขั้วยังหลุดเลยเนี่ย
ต้องค่อยๆ
ขั้วหลุด
ต้องให้มีขั้วอย่างนี้อันนี้คือถูกต้องใช่ไหมราคาจะไม่ตกใช่ไหมหน่อย
ใช่
ต้องอย่างนี้นะคะนี่ต้องอย่างนี้
แต่ก็ได้อยู่มาแรก
นี่ขั้วนี่ เราต้องเก็บให้ดูสวยนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมคะที
ๆก็เหมือ่นทุกอย่างอ่ะ
ป้าย่าชูให้ดูเนี่ยคือต้องสมบูรณ์อย่างนี้ใช่ไหมหน่อย
ใช่
นี่สมบูรณ์อย่างนี้
อย่างสวยๆก็
ราคาจะไม่ตก
สวยๆก็คัดเข้าห้างอ่ะ
ข้างหน้าหน่อยนี่ได้ไหมคือรูปแบบนี้ได้ไหม เนี่ยได้ไหมได้ใช่ไหม
ได้หมด ได้ เดี๋ยวไปสุกกับเขาไง2 วัน
โอ้ดีนะลูกเบื้องเลย
หาม นี่
นู่นทางนู้นอ่ะ เนี่ยอีกล็อกนึงนั่นนั่นเดี๋ยวดูนู้นสวยมากเลย
มาดูอันนี้มาดูอันนี้
FC เดี๋ยว
นี่สวยมากเลยนะ
ให้ดูให้ดูให้ดู นี่สวยมากเลยนี่ลูกเป้งๆเลยเนี่ยขนาดไซส์นะ
ป้าย่า ป้าย่าบิดตัวนี้ลงนี่เนี่ย
ไหนนี่เหรอ
นี่
นี่เหรอ
น้อยจะเดินไหม
อย่าให้ขั้วหลุดนะ <laughs> เอากรรไกร
บอกว่าแกพูดไม่เอาดึงนะ
เนี่ยกรรไกร
พอแกพูดแล้วฉัน
อ่ะ
กลัวราคาเขาตก
เนี่ย อันนี้ใช้ไม่ได้
มือซ้ายไม่ถนัดไม่สวยแต่เราเก็บไว้
ตำนี่เป็นแผลอย่างนี้ไม่ได้เตะไว้ตำส้มตำ
นี่สามลูกนี่โคตรสวยเลยนี่ อย่างสวยเลย นี่ได้หมดเลยใช่ไหมหน่อย
ได้หมดเลย
นี่ได้หมดแล้วจ้ะถ้าสดชื่น ได้หมดนี่ลูกเป้งๆเลย
ได้หมด
นี่
ได้หมดต้องเก็บสวย
นี่คาสวยมากเลย นี่ลูกเป้งๆเลยนี่
ใช่ใหญ่มาก
นี่สิคะนี่เป้งๆเลย สวยมากเลย
เนี่ยกำลังหามอันนี้ก็ได้เลยเนี่ยไปสุกที่เขา
ได้ไหมได้ไหม
ได้
อย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ต้องคนดูเป็นนะ
ได้
อย่างนี้ก็ได้พี่เนี่ย
ใช่ งวดที่แล้วเก็บไม่หมดไงหมอว่าเอาได้เลย
โอ้ข้างหลังแล้วก็บานเลย
เนี่ยและ ใหญ่สุดมาเจอนี่ว่าต้นเดียว
<laughs> นี่
แต่ก็เก็บนะ
นี่ แต่ด้านหลังเรายังเก็บไม่ได้นะเพราะเราต้องเดินทีละแถวนะคะ
ก็คัดอีกราคาหนึ่งนี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เนี่ ยคือว่าแถวหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็น เขาเรียกร่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นส
ร่องหนึ่งสองแถว
องแถวนะคะ เราต้องหันหลังมาเก็บอีกทีนึงคือต้องย้อนจากด้านนู้นมา
เข้าทีละแถว เดี๋ยวเขามาย้อน
แล้วเราจะได้ไม่งง เก็บทีละแถวจะได้ไม่งง
อันนี้ก็เสีย
อันล่างน่าจะโดนดอกอ่ะใช่ไหมเสีย
ไม่ได้เลย
นี่นะคะ FC เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีมงานต้องเอาคนเป็นนะ เราเอาคนที่เป็นถ้าไม่เป็นมาเก็บเละเทะแน่
เก็บมะเขือ
ผู้ชายที่ไม่เป็นก็จะเป็นพวกที่ถอนหญ้าใช่ไหมหน่อย
ใช่
นะพวกถอนหญ้านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะกำลังใจให้
หาไม่พูด
พวกเราหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ
อะไรคะ
กดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะ
ถามว่าจะหยาดผูดก็หน่อยเขา
วันไหนสมัครไม่น่าจะเป็น
พี่แมวย้อนมาหน้าไหนมีลูกเนี่ยย้อนต้นนี้มาเนี่ย
นี่นั่นแหละนั่นแหละได้ นะคนไหนมีดาวแล้วคือ
ต้นเนี้ย
สมัครสมาชิกแล้วนะคะ คนไหนตอบได้จริงขวามือรับรูปตัว
หามเนี่ยได้เลย
S สามารถกดเลือก
นี่
สติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะจ๊ะนี่แหมสวยๆอย่างนี้นี่ค่ะ
เนี่ยต้องหักนี้
เนี่ยนะ
นี่
นี่สาเราต้องคนเป็นนะ
ต้องหมุนงี้ นี่
ถ้าคนไม่เป็นไม่ได้นะคะ
ไม่งั้นหลุด
ไม่เป็นไม่ได้เลย
หักนี้
เสียหายหมดนะคะ
เนี่ยมันอยู่ในนี้อีกนะนี่เห็นไหม
ให้
เนี่ย
เยอะมากเลยนี่
มันอยู่ในนี้อีกเราถ้าเราผ่านไปโดยไม่ก้ม
เราก็จะไม่เห็นนี่ใต้นี้อีกนี่เห็นไหมดูเนี่ย
เราจะมองไม่เห็น เราจะมองไม่เห็น
ที่ไปย่าส่งให้ดูนะคะเนี่ยต้องเอื้อมมือต้องก้มไปดูต้องบอกว่า ต้องให้ความเคารพเขานิดนึงนอบน้อมเขาสักนิดนึง
ถ้ารุนแรงก็ไม่ได้ รุนแรงก็ไม่ได้
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ FC จ๋าเอาหน่อย
เนี่ย ร่วงแต่ไม่เป็นไร
ตรงไหนแล้วเอาบ๊ายบาย FC หน่อยแล้วบ๊ายบายให้กำลังใจหน่อยนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ บาย